โอ้รถไฟ2คันเลยพี่น้อง คันนั้นไปคันนี้ก็กำลังมานะคะ รถไฟพี่น้อง รถไฟอยู่ประเทศไทยเยอะมากค่ะทุกคน จอดบ่พอ2นาทีพี่น้อง มาจอดบ่พอ2-3นาทีก็มานะ มีเยอะมากเลยนะ เมื่อกี้จะมีไฟ ไปแล้ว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  ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนเด้อจ้าฟังลาวฟังไทยเด้อพี่น้อง เราก็อยู่ต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของน้ำสาวลาวคนที่2เนาะพี่น้อง มากรุงเทพได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วเนาะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางสำโรง
สำโรง
Attention please. This train is for สำโรง
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิคอยบอกตลอดเนาะพี่น้องว่ารถ ขบวนนี้ถึงไหนไม่ถึงสำโรงสิ้นสุดที่สำโรงอะไรอย่างงี้นะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4โมง
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางสำโรง
4โมงครึ่งเนาะพี่น้อง
Attention please. This train is for สำโรง
พี่น้อง ขี้ฝุ่นหลายหลายอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยฝุ่น PM 99.99 นะคะ อันตรายมากค่ะทุกคนอยู่ บ๊ายบาย พี่น้องจักสิว่าแนวใดแหละมา กรุงเทพประมาณได้สนามมาได้ประมาณ1อาทิตย์เนาะ1อาทิตย์พอดีเลยสนามมาฮอดมาวันศุกร์พี่น้อง คือวันศุกร์ฮอดตอนแลงวันศุกร์เนาะฮอดกรุงเทพหั้นนะ มาอยู่กรุงเทพก็ครบรอบ1อาทิตย์พอดีนะคะทุกคนอยากสิบอกว่าฝุ่นอยู่กรุงเทพหลายพี่น้องเอ้ย สนามก็บ่ได้ค่อยไปไสเนาะพี่น้องมื้อนี้ นัดเจอกับพี่ๆนะคะทุกคนอยู่สวนจตุจักรสนามก็เลยออกมาพี่น้องมื้อนี้เนาะ บ่ได้ไปไสส่วนหลายก็พักผ่อนเนาะค่ะ อยู่แต่บ่อนพักพี่น้องเอ้ย เอาจริงๆนะสนามก็อยู่ กรุงเทพก็หลายหลายเดือนอยู่เดะพี่น้อง คือแบบว่าคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะ สนามสิมาเฮ็ดคลิปถามพี่ๆ FC เนาะจ้ะว่า บ่อนนี้หั้นน่ะ เขาเจ้าจอดรถได้หลายนี่นะ เขาเจ้าให้จอดฟรีติพี่น้องสนามบ่แน่ใจเนาะ อยู่ข้างๆกับสถานีรถไฟฟ้า หมอชิตเนาะ โอ้พี่น้องขี้ฝุ่นหลายอีหลีนะเบิ่งแหน่มุมสูงน่ะ ควันกูมันนี่บ่แม่นควันเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าคิดว่าเป็นควันบ่แม่นเดะมันเป็นมลภาวิอันหยังก็ มลพิษนะคะทุกคนโอ้ย เฮ็ดแบบนี้แล้วคิดฮอดบ้านนอกเลยพี่น้องเอ้ย พอดีว่าสนามสิไปหาพี่เนาะอยู่สวนจตุจักรเด้อพี่น้องสนามก็เลยสิมาถ่ายคลิปในหม้องนี้นะ พอดีว่าคลิปก่อนๆอันอ้ายนั้นเลาเว้าว่า เขาเจ้าจอดให้จอดฟรีเดะว่าซั้นอยู่นี่นะสนามบ่เชื่อ ก็เลยถ่ายคลิปถาม FC เนาะจ้ะว่าจริงเหรอ เขาเจ้าบ่เก็บค่าจอดเลยติอยู่นี่นะ ฟรีติพี่น้องเบิ่งอยู่ รถก็หลายหลายเดะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวัง
รถก็หลายๆเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่
ระหว่างในชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ
มีทั้ง เก๋งเบน ซ์กระบะอะไร
Attention, please mind the gap between train and platform.
อย่างงี้นะฮะ
Thank you.
จอดฟรีเหรอทุกคนสนามบ่แน่ใจแหมสนามคิดว่าเขาเจ้าสิเก็บค่าจอดรถเดะ นะพี่น้อง ขอถามนิดนึงนะคะ ตะกี้สนามก็แสดงว่าเข้าใจผิดตลอดเลยนี่เพราะว่าสนามแนมเห็นคิดว่าเขาเจ้าแบบว่า เสียเงินหั้นนะเวลาจอดรถน่ะพี่น้องบ่ได้เสียติ นะจ๊ะ ว้าว แต่ว่าอันกว้างๆใหญ่ๆนั่นน่ะพี่น้องแต่ว่าเห็นแต่เสาน่ะ แม่นอยู่บ่บ่อนจอดรถไฟน่ะพี่น้องบ่รถไฟ BTS นี่นะ เนาะ ป๊า พื้นที่ก็กว้างเด้พี่น้องเบิ่งแหน่แต่ว่าให้จอดฟรีเนาะ เป็นไปไม่ได้อะทุกคนใช่เหรอ แล้วถ้ามันหายมาล่ะแล้วใครจะรับผิดชอบแบบนี้นะ เพราะว่าไม่เก็บค่า จอดรถอะเนาะ สนามบ่อยากเชื่อปานใดพี่น้องเบิ่งแหน่ รถไฟมาเนี่ยบ่พอประมาณ2-3นาทีเด้รถไฟก็มาพี่น้องเบิ่งแหน่ รถไฟเยอะมากเยอะอีหลีใดเบิ่ง ฝั่งโน้นก็มาฝั่งนี้ก็มานะทุกคน โอ้รถไฟชนกันพี่น้องนะ ไฟอยู่ ไฟหลายขนาดเลย ฝั่งนี้ก็สิเป็นสวนจตุจักรเนาะพี่น้อง เฮาย่างลงไปก็สิเป็นสวนจตุจักร ขี้ฝุ่นนั่นติพี่น้องเอ้ย ฝุ่น PM หลายหลาย เบิ่งหนาๆ แนมไปเห็นบ่ จริงหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะทุกคน ว่าที่นี่เขาเจ้าให้จอดฟรีบ่ หรือว่าเก็บตังค์นะ เดี๋ยวพยายาม ใช่หรอ บ่แม่นเก็บตังค์ติ เด้ เขาเจ้าก็จะออก
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อพบเห็นการกระทำ
บายบาย เบิ่งทางนั้นก็ไป เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง
และขออภัยในความไม่สะดวกในการขอตรวจสัมภาระ ขอบคุณค่ะ Attention, please report any
จริงหรือไม่ ช่วยบอกข้อยแหน่เด้อทุกคน
We apologize for any inconvenience during security checking procedure. Thank you.
ลงไปค่ะ ยืนนานแล้ว สาวลาวขอทำคลิปถามทุกคนด้วยนะคะ ว่าที่นี่เขาเจ้าให้จอดรถฟรีจริงหรือเปล่านะคะ ไม่เคยรู้มาก่อนนะ ถ้าจะว่าก็ให้จอดฟรีอะ ฮะ คือสิดีแท้ ทุกคน บรรยากาศอยู่ข้างสถานีรถไฟนะคะทุกคน อันนั้นก็เป็นป้ายรถเมล์เนาะพี่น้องเนาะ คนมารอขึ้นรถเมล์หลายหลาย เบิ่งแหน่ ถนนก็สี่เลนอ่ะทุกคนดูดิ โอ้โห ฝั่งนี้อีกสองเลน รวมกันเป็นหกเลนนะคะ ความมาสวยงามเนาะ ถนนก็ได้พี่น้อง ว่าเนี่ยก็เป็นอันนั้น ป้ายรถเมล์เนาะ จักสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เนาะ เจริญคือเก่าเมืองไทยนะพี่น้อง เจริญกว่าเก่าอีกเด้ มารอบนี้รู้สึกว่าเจริญกว่าเดิมนะทุกคน มาเบิ่งฝั่งนี้ รถก็ได้หลายนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ คนก็ได้หลายนะเนาะ เบิ่งนี่ เห็นบ่ อันนี้นะเขาเจ้าสร้างใหม่เด้อพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดฮั้วใหม่เด้ เฮ็ดฮั้วใหม่แล้วก็สะอาดเนาะ คนหลายแต่ว่าก็สะอาดนะ ຍ່າງໄປທາງພຸ້ນກໍຊິເປັນອັນສະຖານີລົດໄຟໃຕ້ດິນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລົດຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ຄົນກໍຫຼາຍໆນະ. ເຂົາເຈົ້າເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃໝ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ນະ. ເວລາເຮົາຊິລົງຈາກອັນນີ້ກໍມີລິບມີຫຍັງອີກເດ້ ມີຫຼອກມີລິບນະພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ ນີ້ໆໆ ເຂົາເຈົ້າກໍ່ສ້າງຫ້ອງນ້ຳໃໝ່ເດ້ພີ່ນ້ອງນະ. ສວນຈະຕຸຈັກນະ ເບິ່ງເດີນີ້ ຫ້ອງນ້ຳສວນຈະຕຸຈັກເຂົາເຈົ້າສ້າງໃໝ່ ເຮັດງາມກວ່າເກົ່າອີກເດ້. ເຂົາເຈົ້າປິດເນາະ. ขออภัยในความไม่สะดวก กรุงเทพมหานครอยู่ระหว่างการเร่งจัดทำรูปแบบการปรับปรุงห้องน้ำสุขะนี้ โดยใช้งบประมาณปี 2567 จำนวน 5 ล้านบาท โอ้ my god ສະເພາະຫ້ອງນ້ຳສ່ຳນີ້ນະ ເບິດ 5 ລ້ານພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ โอ้โห ประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปนี้เนาะจ้า ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวน้ำสิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง ສະບາຍດີ. ທຸກຄົນ ມາເບິ່ງປາ ເບິ່ງແດ່ ຢູ່ສວນຈະຕຸຈັກ ມີແຕ່ຕົວໃຫຍ່ໆຈ້າ. ເບິ່ງປາປາກ ປາຕະພຽນນະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ ປາໂທ້ ເປັນຕາປີ້ງກະດໍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປີ້ງ ໂອ້ ເບິ່ງແດ່ ຄືຊິມັນຫັ້ນນະ. ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆເດີຈ້າ. ປາຖະບອກຖະຫວາຍເນາະທຸກຄົນ. ວ້າວ ມີແຕ່ຕົວໃຫຍ່ໆແໝ ໂອ້ ປາປາກ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາໃຫ້ອາຫານປານຳກັນເດີຈ້າ. ໂອ້ ນະ ມີແຕ່ຕົວໃຫຍ່ໆພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ວ້າວ ປາ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ປາຕົວນີ້ ໂອ້ ປາຫຼາຍແຮງເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีๆ นะทุกคน ร่มรื่นดีเนาะ